ผีโผล่จากสระ ทิดก้อนหายเมาเป็นปลิดทิ้ง แกกระโดดผึงลงจากขอบสระ ทิ้งสัมภาระไว้ที่นั่น แล้วโกยอ้าวยังไม่คิดชีวิต เกิดอะไรขึ้นกับทิดก้อน มาติดตามรับฟังกันค่ะ แดดร่มลมตก เหลือเพียงแสงสีส้มอ่อนพอให้เห็นรำไรบนยอดไม้ทางทิศตะวันตกเท่านั้น ทิดก้อนหนุ่มขี้เมาที่คนทั้งหมู่บ้านรู้จักดี เดินถือเบ็ดที่ทำจากไม้ไผ่ลวกลำเล็ก ที่ทำขึ้นเองแบบง่ายๆ ในมือถือกระป๋องไส้เดือน เหยื่อสำหรับตกปลาชั้นเยี่ยม พร้อมสะพายข้องใบเก่า และเอาเหล้าขาวขวดเล็ก ที่ซื้อมาจากร้านค้าข้างวัดใส่มาด้วย ทิดก้อนเดินดุมๆมุ่งหน้าไปทางสระน้ำท้ายวัด ที่อาจารย์องค์เก่าขุดลอกไว้กักเก็บน้ำฝนเพื่อแบ่งปันให้ชาวบ้านเอาไว้ใช้ในยามหน้าแล้ง ในฤดูฝนน้ำก็จะไหลเข้าสระ และมีปลาตัวเล็กตัวน้อยไหลตามน้ำมาด้วย ดังนั้นในสระจึงมีปลาค่อนข้างชุกชุม แต่ชาวบ้านไม่มาหาปลาที่นี่ เพราะพวกเขาคิดว่ามันเป็นเขตวัด และในระยะนี้เป็นฤดูฝน จึงไม่มีชาวบ้านเข้ามาใช้น้ำในสระนานหลายเดือนแล้ว ทิดก้อนใช้เวลาเดินไม่นานนักก็ถึงสระน้ำเป้าหมาย แกนั่งลงตรงขอบสระที่เป็นดินลาดเอียง และมีหญ้าแพรกขึ้นเลื้อยเรี่ยไปตามพื้น เสมือนเป็นพรมนุ่มนวลไว้รองนั่ง ตรงขอบสระด้านหนึ่ง มีขั้นบันไดดินที่เริ่มถูกปกคลุมไปด้วยหญ้าจนเกือบมองไม่เห็นร่องรอยการเดินของชาวบ้าน ที่พากันลงไปตักน้ำใช้ในยามหน้าแล้ง ทิดก้อนนั่งชันเข่าอยู่บนขอบสระ พลางจับคันเบ็ดด้วยมือขวา แล้วหย่อนตัวเบ็ดที่ใส่เหยื่อเรียบร้อยลงในน้ำอย่างแรง เพื่อสร้างเสียงและคลื่นเล็กๆ มันเป็นการกระตุ้นและบอกทิศทางให้ปลามากินเหยื่อเร็วขึ้น แล้ววางคันเบ็ดลงกับพื้น ปล่อยให้ทุ่นที่ทำจากเศษไม้แห้งๆและใช้สายเบ็ดผูกให้ห่างจากเหยื่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร บอกสัญญาณว่าเมื่อไหร่ควรกระตุกเบ็ดขึ้นมา แล้วหันมาสนใจกับขวดสีน้ำตาลเข้ม ที่บรรจุน้ำใสๆและกลิ่นแรงๆไว้ ทิดก้อน เปิดขวดพลางยกกระดกลงคออึกใหญ่ ด้วยสีหน้าเหยเก เหมือนรสชาติมันสุดแย่ แต่ก็แปลกทุกคนที่ดื่มมักแสดงสีหน้าคล้ายๆกัน แต่ก็ยังพากันดื่มกินไม่เลิกลา ตอนนี้ ดวงอาทิตย์ลับเหลี่ยมโลกไปแล้ว และพระจันทร์ดวงกลมโตที่ลอยขึ้นมารอท่าอยู่ก่อนแล้วก็เริ่มทอแสงสว่างขึ้นเรื่อยๆ ทิดก้อนได้ปลาตัวโตๆมาสามสี่ตัวซึ่งมันก็พอสำหรับความต้องการของแก แต่เหล้า มันยังไม่หมด แกจึงนั่งดื่มกินอย่างไม่ได้รีบเร่ง ขณะที่ทิดก้อนกำลังนั่งเพลินๆในสภาพที่เริ่มเมา จนนั่งโอนไปเอนมา พลันก็มีเสียงฝีเท้าเดินมาจากข้างหลัง ทิดก้อนหันขวับไปมองด้วยดวงตาหรี่ปลือ แต่คุณพระ มันไม่มีสิ่งมีชีวิตให้เห็นเลยทุกอย่างว่างเปล่า มีแต่กอไม้เล็กๆที่ยืนต้นตะคุ่มตะคุ่มอยู่ไกลพอควร หูแว่วหรือวะ ทิดก้อนพึมพำในลำคอ แล้วจู่ๆหมาวัดต่างพากันส่งเสียงเห่าหอนอย่างโหยหวนชวนขนลุก ไปไอ้หมาพวกนี้ จะมาเห่าหอนหาอะไรวะ กูก็มานั่งตั้งนานพวกมึงเพิ่งเห็นกันหรือไง ทิดก้อนตะโกนไล่หมา พลางยกขวดกรอกน้ำใสๆลงคออีกอึกใหญ่ และแล้ว แกถึงกับสะดุ้งเมื่อหางตาแกเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งในสภาพเสื้อผ้าเปียกปอนกำลังป่ายปีนขึ้นมาจากสระน้ำ ทางบันไดดินที่ชาวบ้านเคยใช้ มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ทิดก้อนคิด พลางตะโกนถาม มาหาปลาเหมือนกันเหรอ มาตั้งแต่ตอนไหนล่ะ ทำไมข้าไม่เห็นเลย โอ้ยข้ามาตั้งนานแล้ว แต่เอ็งไม่เห็นข้าเอง ชายคนนั้นตอบ พลางเดินเข้ามาหา เมื่ออยู่ใกล้ในระยะพอมองเห็นหน้าตากันชัดขึ้น ทิดก้อนจึงรู้ว่าแกเป็นชายกลางคนที่มีรูปร่างผอมบาง ใบหน้าเหี่ยวและขาวซีด เหมือนคนอยู่ในน้ำมานาน แก้มตอบจนมองเห็นโหนกแก้มปูดโปอย่างชัดเจน ลุง มากินเหล้าแก้หนาวกับข้าก่อนมะ ทิดก้อนเอ่ยชักชวน เพราะจากเสื้อผ้าที่เปียกชุ่ม แกคงหนาวแน่ๆ และอีกอย่าง ทิดก้อนก็อยากมีเพื่อนกินเหล้าอยู่แล้ว เอาสิ กำลังรู้สึกเปรี้ยวปากอยู่ทีเดียว เอางั้นมาเลยลุง เอานั่งนั่งนั่ง ทิดก้อนพูด พลางส่งขวดสีน้ำตาลให้ ชายกลางคนลงนั่งข้างๆทิดก้อน พร้อมรับขวดมา แล้วยกขึ้นดื่มอย่างหิวกระหาย ทิดก้อนมองตาค้าง พร้อมคิดในใจ หมดแล้วมั้งเหล้ากู ไปตายอดตายอยากมาจากไหนวะ ไม่หมดหรอกน่า ลุงตอบเหมือนรับรู้สิ่งที่ทิดก้อนกำลังคิด แล้วส่งขวดคืนมา ทิดก้อนยื่นมือไปรับ พลางยกขวดขึ้นดื่ม แต่ก็แอบมองน้ำใสๆในขวด ก็เห็นว่ามันยังอยู่เท่าเดิม ด้วยความมึนเมา แกก็ไม่ได้สนใจมากมายนัก สิ่งสำคัญคือน้ำในขวดยังเหลือ ทุกอย่างก็จบ ว่าแต่บ้านลุงอยู่ไหนล่ะ ทำไมข้าไม่เคยเห็นลุงเลย หมู่บ้านข้าอยู่ถัดไปทางโน้นแหละ แล้วลุงเดินมาเหรอ ข้าก็นั่งตกปลามาสักพักแล้ว ทำไมข้าไม่เห็นตอนลุงมา โอ้ย ข้ามาตั้งแต่หลายเดือนก่อนแล้ว และตอนนี้ข้าก็อยู่ที่นี่แหละ ทิดก้อนได้ฟังก็หันไปมองหน้าลุงอย่างงงๆ แต่ลุงก็พูดเรื่องอื่นเพื่อตัดบท ว่าแต่เองเถอะ มาตกปลาที่นี่บ่อยไหม ไม่บ่อยหรอกลุง ส่วนใหญ่ข้าจะหาตามทุ่งนาแถวแถวบ้าน แต่วันนี้เบื่อเมียบ่น เลยหลบมันมาที่นี่นะลุง เอ็งอยากมาอยู่กับข้าไหมล่ะ โอ้ยไม่เอาหรอกลุง เดี๋ยวเมียฉันรู้ มันจะไปอาละวาดจนลุงต้องย้ายบ้านหนีเอานา ฉันไม่อยากเอาปัญหาไปให้ลุงหรอก ในขณะที่นั่งพูดคุยกัน บางเวลาที่ลุงอยู่เหนือลม ทิดก้อนก็ได้กลิ่นสาบสางเหมือนซากศพ แต่แกก็คิดว่ามันคงเป็นซากหนู หรือหมาใครมาตายแถวๆนี้ก็ได้ จึงไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก แล้วหันมาพูดคุยกับลุงต่อ แล้วนี่ทำไมลุงเสื้อผ้าเปียกโชกขนาดนี้ ลุงลงไปเล่นน้ำในสระมาเหรอ เออ ลุงตอบสั้นๆ โห ลุงไม่กลัวเหรอ สระนี้มันลึกมากนะ ไม่มีใครกล้าลงหรอกลุง ข้าก็ไม่ได้อยากลง แต่ข้าเมา เลยพลาดท่าตกลงไปน่ะ ทิดก้อนพยักหน้า แล้วพูดต่อ ลุงถอดเสื้อผึ่งลมดีไหม ลุงใส่เสื้อเปียกๆอย่างนี้นานๆ เดี๋ยวจะหนาว แล้วพานไม่สบายได้นะลุง ข้าถอดเสื้อได้หรือวะ ลุงหันมาถาม เอาได้สิลุง ข้ากลัวเอ็งจะตกใจ โอ้ย ไม่หรอกไม่หรอกถอดได้เลย แล้วเอาเสื้อไปผึ่งลมไว้ มันจะได้สะบัดน้ำออกบ้าง ทิดก้อนพูดขึ้น พลางกระดกขวดส่งน้ำอึกใหญ่เข้าคอ ทันใดนั้น หมาวัดก็ส่งเสียงเห่าหอนอย่างเซ็งแซ่อีกครั้ง ความโหยหวนของเสียงหมาที่เห่าหอนยังไม่ทันจาง ทิดก้อนก็ถึงกับสะดุ้งเฮือกขนลุกซู่ เมื่อนกเค้าแมวบินโฉบเข้ามา พร้อมแผดเสียงร้องขึ้น ไอ้นกบ้า ทำเอาตกใจหมด ทิดก้อนตะโกนด่านกด้วยความโมโห เอ็งนี่ก็ขี้ตกใจเหมือนกันเนาะ อย่างนี้สิ มันถึงสนุก ลุงพูดพร้อมกับค่อยๆแกะกระดุมเสื้อเชิ้ตสีคล้ำๆออก แล้วดึงออกจากตัวทีละแขน จากแสงเดือนที่สว่างจ้า ทำให้เห็นช่วงลำตัวได้อย่างชัดเจน เมื่อทิดก้อนหันไปมอง แกถึงกับตาค้าง อ้าปากหวอ ความเมามาลายหายไปสิ้น เมื่อเห็นช่วงลำตัวของลุงมีเพียงโครงกระดูกที่ขาวโพลน และแล้วยังไม่ทันที่ทิดก้อนจะได้ทำอะไร กางเกงของลุงก็หลุดพลัวลงมา กองอยู่ที่พื้น ทำให้เห็นว่าร่างกายของลุงไม่มีเนื้อหนังติดอยู่เลย ทิดก้อนมองไล่จากปลายเท้าขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงส่วนใบหน้าของลุง ตอนนี้มันเป็นเพียงหัวกะโหลก ดวงตากลวงโบ จมูกเป็นโพรงลึกลงไป ในปากยังมีฟันเหลืองๆติดอยู่สองสามซี่ ทิดก้อนจ้องมองเหมือนถูกมนต์สะกด ขาแข็งทื่อ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ็งกลัวใช่ไหม ข้าถามแล้วนะ เอ็งก็บอกให้ข้าถอดเสื้อเองนะ อันนี้โทษข้าไม่ได้นะโว้ย ทิดก้อนรีบตั้งสติ แล้วไม่ฟัง ไม่ตอบอะไรทั้งนั้น กระโดดลงจากขอบสระ วิ่งหน้าตั้งไปทางกุฏิอาจารย์ที่ยังมีแสงไฟวับแวมออกมา พร้อมแหกปาก ตะโกนขอความช่วยเหลือไปตลอดทาง เมื่อถึงกุฏิอาจารย์ก็เห็นประตูเปิดรออยู่แล้ว ทิดก้อนไม่ฟังคำถาม กระโดดพรวดเดียวขึ้นไปบนที่นอนอาจารย์ พร้อมดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมหัวจนมิด เนื้อตัวสั่นเทา ทิดก้อน ใจเย็นๆ ไหนเล่าให้อาตมาฟังสิ ว่าไปเจออะไรมา อาจารย์เติมเอ่ยถาม เมื่อเห็นอาการสั่นเทาของทิดก้อน เริ่มเบาบางลงแล้ว ทิดก้อนค่อยๆโผล่หน้าออกมาจากผ้าห่ม พลางเหลียวซ้ายแลขวาอย่างระแวง ไม่มีอะไรแล้ว มาถึงกุฏิอาตมาก็ปลอดภัยแล้วละ อาจารย์เติมกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล หลังจากนั้นทิดก้อนก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้อาจารย์เติมฟัง และในวันรุ่งขึ้น อาจารย์ก็ขอแรงชาวบ้านหนุ่มๆ ที่ว่ายน้ำและดำน้ำเก่ง ช่วยกันเอาอวนมาลากในสระ แล้วสิ่งที่อาจารย์คาดคะเนก็เป็นจริง เมื่อมีโครงกระดูกและเสื้อผ้าเก่าๆ ติดอวนของชาวบ้านขึ้นมา ซึ่งทิดก้อนก็ยืนยันว่ามันคือเสื้อผ้าของลุงที่แกเห็นเมื่อคืน ลุงแกอาจจะเมาแล้วเดินพลาดตกสระน้ำไป แล้วไม่มีใครเห็น เฮ้อ นี่แหละ กินไม่รู้กำลังตัวเอง อาจารย์พูดขึ้น หลังจากนั้น ชาวบ้านก็ช่วยกันตามหาญาติแกจนเจอ แล้วนำโครงกระดูกแกกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ พวกเราขอขอบคุณสำหรับการติดตาม การกดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ และทุกๆกำลังใจค่ะ โชคดี ไม่ถูกผีหลอก